ใครที่มีปัญหาระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหารไม่ดี แพ้ฝุ่นภูมิแพ้บ่อยๆ นอนดึกโทรมผิวหมองคล้ำดูไม่มีออร่า เบื่อไหมคะที่ต้องทานอาหารเสริมหลาย ๆ ตัวเปลืองเงินมากๆ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะวันนี้มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ เราเคยได้ยินไหมคะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ลำไส้ เพราะเมื่อสมดุลของระบบขับถ่ายของเราดี ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก็จะดีตามไปด้วย นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี และเคล็ดลับผิวใสชะลอวัยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ซึ่งมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Reverse ตัวนี้เขามีจุลินทรีย์ถึง 4 สายพันธุ์ มีถึง 20,000 ล้านตัวที่มีชีวิตถือว่าเยอะมาก ได้แก่แลคโตบาซิลัสคาเซอิ แลคโตบาซิลัสรามโนซัส แลคโตบาซิลัสแอซิโดฟิลัส และบิฟิโดแบคทีเรียมแลคติส ซึ่งจะช่วยระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ระบบย่อยอาหารดีขึ้น และดูแลสุขภาพของลำไส้ด้วยค่ะ ที่สำคัญบรรจุอยู่ในแคปซูลแบบพิเศษ Duo Cap ที่สามารถนำโปรไบโอติกลงไปสู่ลำไส้ได้มากกว่าแคปซูลปกติ 2 เท่า โดยขั้นตอนแรกเมื่อแคปซูลเดินทางไปที่กระเพาะอาหาร จะปล่อยเอลเดอร์เบอรี่ที่อยู่แคปซูลชั้นนอกออกมา ซึ่งจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มภูมิต้านทานทำให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วย และขั้นตอนต่อไปจะนำโปรไบโอติกมุ่งหน้าสู่ลำไส้ค่ะ อีกทั้งเป็นโปรไบโอติกที่มีอย.ไทยปลอดภัย ผ่านการทดสอบว่าไม่มีสารก่อภูมิแพ้ 8 ประการ ผลิตจากประเทศเยอรมนีค่ะ ใครที่สนใจลองไปหามาทานกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อได้ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วแจ้งว่ามาจากช่องเพฟ้าจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ